ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ เอาดิครับงูเกงกองต้องออกมาแล้วจริงงูเกงกองอนาคอนดาแพลนนี่ คุณจะได้รู้จัก เพื่อนรักของฉันอุ้ย เฮ้ย negate effect เลยเหรอ <laughs> ถ้าจะทำกันขนาดนี้นะไม่ใช่แม่ชีแล้วนี่ปีศาจปีศาจในคราบแม่ชีเอ้ย เอ้ยเพิ่มพลังด้วย <laughs> ไม่รอดอะไรจริงสองครั้งสองครายเลยเด็กเชี่ยนี่แหละอย่าให้ผมเจอข้างนอกนะโอ้โห อันเจ็ด โอ้โหอยากจะร้องไห้ต้องทิ้งก่อนนะฮะไปครับทิ้งเลยนะแท็กไป ในเกตการโจมตีแต่ลดหนึ่งพันทั้งคู่อืมอ่ะแล้วกูก็โดนไปสามพัน คือถ้าหงายหลังตกเก้าอี้ได้นะแล้วไม่เจ็บนะกูจะหงายหลังลงไปตรงนั้นเลย